วันนี้คนจะไม่เยอะนะครับ แต่ว่า เราทุกคนก็มีความตั้งใจดี เพราะฉะนั้นไม่ว่าคนจะเยอะจะน้อยนะครับ นั่นไม่สำคัญครับสำคัญที่ว่า เรามาแล้วเราได้รับประโยชน์นะครับได้รับพระพรจากพระเจ้านะครับ วันนี้ผมจะพูดเรื่องเกี่ยวกับความแตกแยกนะครับ เนื่องจากว่าในยุคสมัยนี้เนี่ยเราพบว่ามนุษย์มีความแตกแยกกันเยอะ เป็นเรื่องที่แปลกครับว่าเราพูดเรื่องสันติภาพมากขึ้น เรามีเทคโนโลยีอะไรมากขึ้น แต่สิ่งเหล่านี้กลับทำให้เราแตกแยกกันมากขึ้นนะครับ สมัยก่อนเราจะคุยกัน เรามีวิธีคุยกันไม่กี่อย่าง คุยกันยากก็คือต้องมาเจอหน้าคุยกัน เดี๋ยวนี้มันมีเทคโนโลยีต่างๆ มีไลน์มีอะไร ปรากฏว่าเรายิ่งพิมพ์ไลน์พิมพ์เฟซคุยกันเนี่ยยิ่งทะเลาะกันหนัก เพราะเราจินตนาการเอาเองว่าอีกฝ่ายนึงเนี่ยกำลังทำหน้าตายังไงกำลังด่าฉันใช่ไหมยิ่งถ้าใครมีอะไรกันนิดนึงเนี่ยบางทีบางคนโพสอะไรก็ไม่รู้ไม่ได้คิดอะไรหรอกเขาโพสของเขาแล้วก็คิดด่ากูใช่ไหม โกรธกันทะเลาะกันง่ายขึ้น ซึ่งเป็นเรื่องแปลกแต่จริงๆแล้วถ้าเรารู้เรื่องราวในพระคัมภีร์ต่างๆเนี่ยเราจะรู้ว่ามันไม่ได้แปลก เพราะว่าการความแตกแยกของมนุษย์เนี่ยมีมา ตั้งแต่ปฐมกาลครับ มนุษย์เริ่มแตกแยกกันเมื่อไหร่ที่เราเขียนปรากฏชัดเจนในพระคัมภีร์ ก็คือเมื่อครั้งที่บาปเข้ามาในโลก เมื่ออาดัมเอวากินผลไม้ที่พระเจ้าห้าม แต่ก่อนเนี่ยเขารักกัน พระคัมภีร์บอกเลยว่าอาดัมเอวาสัตว์ต่างๆอยู่ในสวนเอเดนเนี่ย รักกันหมดเลย แสดงว่าสัตว์ในสวนเอเดนเนี่ยน่าจะไม่ได้กัดกินกันด้วยไม่ดุร้ายด้วย เพราะอยู่ด้วยกันหมดเลยอ่ะกับคนอ่ะเป็นเราอยู่ในป่าอย่างเงี้ยเรากลัวไม่เสือกัด แต่ว่าในสวนเอเดนไม่ได้บอกว่ากลัวเสือกัดกินสิงโตกัดกินอะไรเลยแปลว่าทุกอย่างอยู่ด้วยกันหมด ในสดุดีเขียนไว้ว่าในโลกในสวรรค์ในโลกใหม่เนี่ย ลูกแกะกับสิงโตจะอยู่ด้วยกัน แปลว่าสวนเอเดนเนี่ยทุกคนเคยรักกันมากเลยไม่มีการขัดแย้งหรือทำร้ายกันเลย แต่ทันทีที่อาดัมกับเอวากินผลไม้ต้องห้ามครับสิ่งแรกที่เกิดขึ้นคืออะไรเขาเริ่มแตกแยกทันที เมื่อพระเจ้าถามว่า อาดัมเจ้ากินผลไม้เหรอ อาดัมทำสิ่งแรกคืออะไรโทษเมียผู้หญิงที่พระองค์ให้ข้าพเจ้านี่แหละเป็นคนยุยงให้ข้าพเจ้ากินผลไม้ แต่กับเมียละหนึ่งใช่ไหมครับเมียก็บอกเอวาก็เอาโยนกูโยนใครต่องูค่ะงูหลอกดิฉัน เห็นไหมครับ ทุกคนโวยความผิดออกจากตัวเองนะครับ ก็อาจจะเหมือนข่าวนะช่วงนี้เนาะ สีกาพระก็บอกสีกาหลอก สีกาก็บอกพระมันก็มีเมียมาก่อนเหมือนกันหลอกเหมือนกันหลอกกันไปกันมาทุกสิ่งทุกอย่างทุกคนไม่ยอมรับตัวเองผิดและทะเลาะกันแตกแยกเมื่อมีความบาป นั่นเป็นบาปทันทีที่มีบาปครับความแตกแยกเกิดขึ้น สามีภรรยาที่เคยรักกันพระเจ้าบอกเป็นเนื้อเดียวกัน แตกแยกทันทีเริ่มโบยกันชี้เพ่งโทษกัน ถัดมาครับพอถึงรุ่นลูก ความแตกแยกก็เกิดขึ้นอีก ลูกสองคนการฆาตกรรมครั้งแรกในโลกนี้คือการฆาตกรรมคนในครอบครัวตัวเอง นั่นก็คือ อาเบล นะครับถูกฆ่าโดยกาอินพี่ชายตัวเองด้วยความอิจฉาริษยา ความแตกแยกอยู่คู่กับมนุษย์มาแต่นี่เป็นความแตกแยกเล็กๆพอมนุษย์เริ่มมีจำนวนมากขึ้นนะครับ ภาพที่เห็นนี่คือหอบาเบลนะครับ หอบาเบลเนี่ยเป็นเรื่องเล่าที่พูดง่ายๆว่าเล่าถึงความแตกแยกครั้งใหญ่ที่สุดในโลกนี้ นะครับนักพระคัมภีร์บอกว่าเรื่องแรกเนี่ยหอบาเบลดูเหมือนจะเป็นเรื่องเล่าเพียงแค่บอกว่าทำไม มนุษย์ถึงมีความหลากหลาย ในเชื้อชาติภาษาและความเชื่อมีศาสนาต่างๆกันมีวัฒนธรรมต่างๆกัน ก็เลยเล่าเรื่องหอบาเบล หรือไม่ เราลองมาฟังเรื่องราวนะครับหลายๆคนคงจำได้แต่จะเล่าสั้นๆนะครับเมื่อมนุษย์อยู่รวมกันมนุษย์คิดว่า เราอยากจะอยู่รวมกันไปตลอดเลย ดังนั้นเรามาสร้างหอ ที่สูงเสียดฟ้าให้ไปถึงฟ้าสวรรค์เลย แสดงความยิ่งใหญ่มั่นคงของเรา มาร่วมกันสร้างหอบาเบลหอคอย พอมนุษย์เริ่มสร้างหอคอยพระเจ้าทูตสวรรค์มองลงมา บอกว่ามนุษย์พวกนี้มันช่างจองหองจริงๆเลยมันอยากจะยิ่งใหญ่ถึงฟ้าสวรรค์เชียวหรือ พอตัวเองอยู่กันเยอะๆแล้วคิดว่า เก่งมีเทคโนโลยีมีอะไรกันละ จะเริ่มใช้เทคโนโลยีขึ้นไปเป็นพระเจ้าเองละ เอาอย่างนี้ละกันวิธีการง่ายที่สุดพระเจ้าบอก ให้พูดคนละภาษากันให้หมด พอมนุษย์เริ่มพูดคนละภาษากัน เริ่มพูดกันไม่รู้เรื่องเขาก็เริ่มแตกแยกเขาก็เริ่มกระจายตัวแยกออกไปที่ต่างๆนะครับนั่นคือ เรื่องเล่าของหอบาเบลมีแค่นี้ ดังนั้นในขณะเดียวกันเนี่ยนักพระคัมภีร์ก็มองลึกลงไปอีกว่าจริงๆแล้วเรื่องหอบาเบลเนี่ยไม่ใช่พระเจ้ามาแกล้งมนุษย์ให้แตกแยกกัน เพราะว่าไม่อยากให้มนุษย์ มาเทียบเทียมตัวเองอย่างนั้น แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยครับหนึ่งมนุษย์มีบาปจองหองเหมือนเดิม เหมือนเมื่อครั้งที่อยู่ในสวนเอเดนอ่ะ มันยังอยู่นะครับแล้วมันกำลังจะกำเริบจะกลับไปสวนเอเดนเองเอาง่ายๆจะกลับเองจะใช้พลังความสามารถความร่วมมือเทคโนโลยีจะกลับไปถึงสวรรค์เองนะครับสอง พระเจ้าให้พรมนุษย์อยู่แล้วว่าให้มนุษย์มีลูกหลานมากมายเต็มผืนแผ่นดินแต่ถ้ามนุษย์บอกว่าไม่เอาไม่เต็มจะมากองรวมอยู่ตรงนี้ นะเพราะเขาพูดในนั้นเขียนชัดเจนว่าเราจะอยู่ด้วยกันนี่แหละเราจะไม่ไปไหน พระเจ้าบอกนี่ไม่ใช่จุดประสงค์ของพระองค์พระองค์บอกให้อยากให้ทุกคนกระจายกันออกไปทั่ว เพราะฉะนั้นทำขัดคำสั่งเยอะแยะเนี่ยถ้างั้นก็นิดนึง เหมือนกับพระเจ้าแค่ดีดนิ้วตึ๊ก ทุกคนก็แยกย้ายนะครับดังนั้น ความแตกแยกของมนุษย์เนี่ยส่วนหนึ่งก็ มาจากคำสาปของความบาป ที่มนุษย์ได้ทำขึ้นมาโดยตลอด แต่คำถามว่าคำสาปนี้หมดไปหรือยัง มีการแก้หรือยัง หรือยังเป็นอยู่ถ้าเรามองโลกนี้เราคิดว่ามันก็คงยังเป็นอยู่แหละและเป็นมากขึ้นด้วยนะครับ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยพระเจ้าได้มอบทางแก้เอาไว้แล้ว เรามาดูว่าเมื่อไหร่นะครับรูปต่อไปครับ เหตุการณ์ที่ดูเหมือนเป็นทางแก้ของเหตุการณ์ในหอบาเบลคือวันเพนเทคอสต์ หลังจากพระเยซูเจ้าเสด็จ ขึ้นสวรรค์ไปแล้วบ่าวสาวกมาชุมนุมกันนะครับในห้องชั้นบน นะครับในพระคัมภีร์บอกไว้ว่า เมื่อวันเพนเทคอสต์มาถึงบรรดาศิษย์ทุกคนชุมนุมในสถานที่เดียวกันทันใดนั้นมีเสียงจากฟ้าเหมือนเสียงลมพัดแรงกล้าทุกคนที่อยู่ในบ้านได้ยิน เขาเห็นเปลวไฟลักษณะเหมือนลิ้นแยกไปอยู่เหนือศีรษะของเขาแต่ละคนทุกคนได้รับพระจิตเจ้าเต็มเปี่ยมและเริ่มพูดภาษาอื่นๆตามที่พระจิตเจ้าประทานให้พูด ขณะนั้นในกรุงเยรูซาเล็มมีชาวยิวที่เลื่อมใสศรัทธาพระเจ้ามาจากทุกชาติทั่วโลก เมื่อประชาชนได้ยินเสียงนี้ก็มาชุมนุมกันและรู้สึกสงวนสนเท่ห์เพราะทุกคนได้ยินคนเหล่านี้พูดภาษาของตัวเองต่างประหลาดใจยิ่งพูดว่าทุกคนที่กำลังพูดอยู่นี้เป็นชาวกาลิลีไม่ใช่เหรอทำไมเราถึงได้ยินเสียงเขาพูดภาษาท้องถิ่นของเรา พูดง่ายๆนะครับเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ประหลาดอยู่ๆทุกคนพูดภาษาต่างประเทศได้ ชาวยิวเนี่ยซึ่งเป็นคนตรงนั้นน่ะ ชาวยิวก็เหมือนกับชาวคนจีนนะครับพ้นถิ่นพ้นทะเลเหมือนเราอ่ะคนไทยอ่ะ หลายคนก็เชื้อสายจีนแต่พูดจีนไม่ได้แล้วเช่นผมก็พูดไม่ค่อยได้แล้วพูดได้แต่คำไม่ดีคำดีเนี่ยไม่พูดเป็นประโยชน์อะไรเนี่ยไม่รู้เรื่องนะฮะพูดได้แต่คำด่าอะไรอย่างเงี้ย เช่นเดียวกันคนเหล่านี้เป็นยิวพลัดถิ่นกันหมดแล้วเขาพูดภาษาอื่นหมดเลยแต่พอเขากลับมาชุมนุมที่เยรูซาเล็มในวันเปนเทคอสต์ เขาซึ่งฟัง พูดกันได้หลายๆภาษาเนี่ยปรากฏว่าชาวยิวเนี่ยที่ได้รับพระจิตอยู่ๆพูดภาษาต่างประเทศออกมาได้เอง สัญลักษณ์ของพระจิตเจ้าคือการรวบรวม ทุกคนกลับมาเป็นหนึ่งเดียวกันอีกครั้งหนึ่ง ภายใต้พระเจ้าองค์เดียวกันพระจิตเดียวกัน สัญลักษณ์ของความแตกแยกในหอบาเบลถูกแก้ไข พระเจ้าได้ชี้ให้เห็นแล้วว่าพระองค์ทำได้นะทำแตกแยกได้ก็ทำกลับมาได้นะ เป็นเรื่องประหลาดเหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นอีกในประวัติของนักบุญหลายหลายท่านในพระศาสนาจักรคาทอลิก มีเรื่องหนึ่งซึ่ง เอายุคสมัยที่ใกล้เราที่สุดก็คือเรื่องของ มีอยู่สองเรื่องมีที่แมจูโกเรแม่พระประจักษ์ที่แมจูโกเรกับนักบุญคุณพ่อปิโอ ทั้งสองเรื่องนี้ถ้าเรารู้จักเราจะรู้ว่าเป็นมีรูปถ่ายและมีรูปถ่ายคุณพ่อปิโอมีรูปถ่ายที่แมจูโกเรก็คืออยู่ในสมัยใหม่เราแล้วเนี่ย เกิดเหตุการณ์ก็คือ นักบุญคุณพ่อปิโอเนี่ยนะครับท่านฟังแก้บาปเป็นคุณพระสงฆ์ฟังแก้บาปที่ชอบฟังแก้บาปมาก แล้วท่านมีพระพรพิเศษจากพระเจ้าคือท่านล่วงรู้บาปของคนอื่นของคนที่ฟังแก้บาปคือแก้ไม่หมดอ่ะท่านพูดได้เลยว่ายังไม่หมดทำอันนี้นี่นี่มีอันนี้ด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งทำให้คนอยากแก้บาปกับท่านมากปรากฏว่าแม้แต่คนต่างประเทศก็ยังอยากมาแก้บาปกับท่าน มีคนต่างประเทศบอกว่าขอไม่เป็นไรเขาขอเข้าไปสารภาพบาปเพราะเขาเชื่อว่าพระเยซูเนี่ยสถิตอยู่กับคุณพ่อจริงเขาฟังไม่รู้เรื่องไม่เป็นไรสิ่งที่เขาเข้าไปคือเขาเข้าไปหาคุณพ่อปิโอแล้วพูดภาษาท้องถิ่นตัวเอง คุณพ่อปิโอเป็นคนอิตาลีนะครับ รู้สึกจะเป็นคนที่ผมจำไม่ผิดจะเป็นเนเธอร์แลนด์หรืออะไรอย่างเงี้ยมันคนละภาษาเป็นฝรั่งเหมือนกันก็จริงแต่คนละภาษาเลยปรากฏว่าคุณพ่อตอบเข้ามาเป็นภาษาเนเธอร์แลนด์ที่เขาอ่ะฟังรู้เรื่องหมดเลยเขาก็งงออกมาก็งงแต่คุณพ่อยืนยันว่าแต่ปกติคุณพ่อจะยืนยันเลยว่าคุณพ่อพูดภาษาอื่นไม่ได้นอกจากอิตาลี ภาษาอังกฤษนิดหน่อย นะครับนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคนที่ไปแก้บาปคุณพ่อปิโอและยืนยันเป็นอัศจรรย์อันหนึ่ง นะครับแล้วไม่ใช่คนนี้คนเดียวมีหลายคนที่เจอเรื่องแบบนี้กับคุณพ่อนะครับ เหตุการณ์ที่เมจูโกเรก็เช่นเดียวกันเคยมีเหตุการณ์ที่เมจูโกเรเป็นเหตุการณ์ที่แม่พระประจักษ์มาที่บอสเนียนะครับแล้วก็ หลายๆคนก็ไปแสวงบุญที่นั่นแน่นอนมีคนหลายชาติหลายภาษา มีคุณพ่อท่านหนึ่งเนี่ยผมจำชื่อไม่ได้นะท่านเขียนเล่าไว้ว่าแต่ท่านลงชื่อลงหน้าตัวเองแหละท่านบอกว่าท่านไปเนี่ยตอนนั้นท่านสงสัยเหมือนกันอยากไปพิสูจน์เหมือนกัน ปรากฏว่าท่านเดินเข้าไปเนี่ยท่านก็เห็นมีมิซาอยู่ท่านก็ฟังมิซาเป็นภาษาประเทศตัวเองท่านก็กำลังดีใจอยู่เลยผมจำประเทศไม่ได้เหมือนกันว่าประเทศอะไร นะครับ พอคุณพ่อเทศเสร็จอะไรเสร็จ ลงมาปรากฏว่าคุยกันพ่อเป็นคนละประเทศกัน คุยกันไม่รู้เรื่องแล้วแต่ตอนมิซาพ่อยืนยันว่าพ่อฟังรู้เรื่องนะหมดเลยเป็นภาษาพ่อ นี่ก็คือเหตุการณ์วันเพนเทคอสต์เกิดขึ้นนะครับ กลับมาดูที่เหตุการณ์นี้ทำไมเป็นเช่นนั้นเพราะพระเยซูเมื่อพระเยซูกลับมาพระเยซูมาไถ่บาป นี่คือเนี่ยเป็นสัญลักษณ์อันหนึ่งเลยบาปทำให้คนเราแตกแยกใช่ไหมครับเมื่อพระเยซูมาไถ่บาปแล้วเนี่ยพระเยซูทำให้คนร่วมเป็นหนึ่งเดียวกันได้ พระเยซูบอกเลยว่าพระองค์จะรวบรวมทุกคน เข้ามาเป็นหนึ่งเดียวกันในพระองค์นะครับต่อไป ในวันเพนเทคอสเตเนี่ยนะครับอาจจะเห็นว่าพระภายใต้พระจิตเจ้าองค์เดียวกันนะครับเราทุกคนร่วมเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับไม่ว่าชายหรือหญิงนะครับต่อไป สิ่งหนึ่งที่เราจะสังเกตว่าพระเยซูสอนตลอด ถ้าใครอ่านพระคัมภีร์ทั้งหมดแล้วอ่ะ จะสังเกตอย่างหนึ่งรวมๆเลยนะครับ พระธรรมเดิมเนี่ยจะไม่ค่อยพูดถึงมากนักพูดเหมือนกันแต่ไม่เยอะไม่เน้น ในเรื่องของความรักกันเป็นหนึ่งเดียวกัน แต่จะพูดถึงคุณธรรมจริยธรรมด้านอื่นทั่วไป ท่านอย่าทำชั่วท่านอย่าทำบาปท่านอย่าลามกท่านอย่าจิตใจโหดร้ายเลวทรามท่านต้องเชื่อฟังพระเจ้าอะไรว่าไป แต่พระเยซูเน้นเรื่องนี้ความรักรักกันเป็นหนึ่งเดียวกันใช่ไหมครับพระเยซูถึงขั้นขนาดที่ว่าก่อนที่จะมาหาพระเจ้าอ่ะทะเลาะกับใครไว้ไปคืนดีกันก่อน การที่ท่านแตกแยกเพราะการแตกแยกเป็นผลของบาปในเมื่อเราจะมาอยู่กับพระเจ้าเรายังมีผลของบาปนี้อยู่เหรอ พยายามไปคืนดีกันก่อนไหมค่อยมาสรรเสริญพระเจ้าไหม นี่เป็นสิ่งที่ท้าทายมากเลยเพราะว่าคนเราอ่ะโกรธใครแล้วก็แค้นเนาะ ไม่ได้คืนดีกันง่ายๆใช่ไหมอย่างทุกวันนี้เขามีสำนวนนะเขาบอกว่าถ้าเรามัวแต่ให้อภัยแล้วเมื่อไหร่เราจะได้แก้แค้น นะครับซึ่งเป็นคำสอนที่ ไม่ได้เป็นจริยธรรมเลยเอาสะใจเขาว่าสมัยนี้นะครับเขาเอาความสะใจในโลกโซเชียลต่างๆยิ่งขับเน้นความแตกแยกนะครับ ต่อไป หลังจากนั้น พระคัมภีร์ช่วงหลังจากนั้นก็คือ กิจการอัครสาวกก็ดีจดหมายนักบุญเปาโลก็ดีเน้นเรื่องพวกนี้กันหมดเลยนะครับ ท่านทั้งหลายจงรักกันรักกันฉันพี่น้องต่อไปต่อไปอันนี้เป็นจดหมายถึงนักบุญเปาโลถึงชาวฮีบรูจดหมายนักบุญเปาโลถึงชาวโรมจงอยู่ร่วมกันด้วยความกลมเกลียวนะครับต่อไป ในกิจการบอกว่าผู้เชื่อทั้งปวงมีความคิดจิตใจเป็นหนึ่งเดียวกันพวกเขาแบ่งปันทุกสิ่งที่ตนมี สมัยก่อนเนี่ยชาวยิวเนี่ย เชื่อพระเจ้าอะไรใดๆตามชนชาติตัวเอง ในยุคของสาวกเนี่ยครับเป็นยุคที่คนต่างชาติสามารถมาเชื่อพระเจ้าได้ นี่ครับเป็นอีกจุดหนึ่งที่เราเห็นชัดเลยเหตุการณ์เพนเทคอสเนี่ยเห็นชัดเลยว่าพระเจ้าละลายความเป็นเชื้อชาติไปละแต่ก่อนชาวพูดง่ายๆแต่ก่อนในพระธรรมเดิมครับคนที่จะนับถือพระยาเวห์พระเจ้าของชาวยิวคือชาวยิวคุณเกิดมาเป็นยิวปุ๊บคุณเป็นยิวคุณนับถือพระเจ้าเลยคนชาติอื่นเนาะเขาไม่สนใจเขาเรียกคนต่างชาติคนต่างชาติรังเกียจ นะครับเหยียดพูดง่ายๆเหยียดหยามเลยไม่เอาไม่คบเพราะว่านี่ไม่ใช่คนที่พระเจ้าเลือกสรรนี่คือมุมมองในพระธรรมเดิมพอพระเยซูมาพระเยซูบอกทุกชาติทุกภาษาเอาหมดเอามาให้หมดเปลี่ยนใหม่เลยดังนั้นในยุคอัครสาวกอะครับมันเริ่มเกิดการที่คนต่างชาติอะเข้ามาเชื่อพระเยซู เขาจะต้องทำยังไงอะให้คนชาวยิวที่โตมากับวัฒนธรรมการเหยียดคนอื่นอะ ให้ยอมรับคนอื่น เขาถึงต้องพูดสอนย้ำอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราได้อ่านในกิจการมันจะมีความแตกแยกครับ มีหญิงม่ายเอาแค่นี้เลยนะหญิงม่ายเป็นยิวด้วยนะแต่ไม่ได้พูดภาษายิวพูดง่ายๆเหมือนกับยิวพลัดถิ่นอะ มากลับมาเนี่ยไม่ได้พูดภาษายิวกับหญิงม่ายที่พูดภาษา พูดภาษาฮิบรูกับไม่ได้พูดภาษาฮิบรูเนี่ยปรากฏว่าคนที่พูดภาษาฮิบรูได้ของแจกก่อน คนที่พูดไม่ได้พูดภาษาคนได้ที่หลังอันเนี้ยในกิจการเนี่ยเขาก็เขียนอัครสาวกว่ากันทำอย่างนี้ไม่แฟร์นะไม่เหมาะ มีเหตุการณ์ที่ครั้งแรกเลยนะคุณเปาโลเนี่ย ต้อนรับคริสตชนต่างชาติแต่ธรรมเนียมยิวเนี่ยจะไม่นั่งกินอาหารกับคนต่างชาติเพราะว่าคนยิวเนี่ยครับเขาจะมีอาหารที่เขาห้ามกินห้ามกินโน่นห้ามกินนี่คนต่างชาติไม่ได้ห้ามนั่งกินด้วยกันเนี่ยเขาจะมองว่าอุ๊ยนี่แสดงว่าหลุดละหลุดพูดง่ายกินเจ ไอ้นี่ไม่กินเจ ไม่ไปนั่งกินด้วยกันได้ไงต้องแยก เปาโลในพระคัมภีร์บอกเลยว่าในกิจการบันทึกเลยเปาโลยืนขึ้นแล้วด่าเปโตรตรงนั้นเลยทำไมท่านทำตัวหน้าซื่อใจคดนั่นน่ะด่าโป๊ปคนแรกนะโดนด่าโป๊ปก่อน <laughs> ทำไมท่าน ทำอย่างนี้หน้าซื่อใจคด เปโตรเนี่ยต่อมาเนี่ยได้รับนิมิตจากพระเจ้าเพราะว่าเขาอ่ะยังอยู่ในกรอบเดิมใช่ไหมครับเขามีธรรมเนียมยิวที่บอกว่าอย่าไปกินอาหารกับคนต่างชาติเพราะว่าเราห้ามโน่นห้ามนี่ ถ้าเราจำได้ในพระคัมภีร์ก็จะมีเขียนว่าเปโตรขึ้นไปอธิษฐานบนหลังคา แล้วก็เห็นสัตว์มลทินทั้งหลายลอยลงมาแล้วพระเจ้าบอกข้ากินสิแล้วเปโตรไม่ข้าพเจ้าไม่เคยกินของพวกนี้เลยพระเจ้าก็เลยว่าเราทำให้บริสุทธิ์หมดแล้วกินได้ เปโตรก็เลยเข้าใจว่าธรรมเนียมเดิมแบบยิวๆอ่ะเลิกที่มันทำให้คนแตกแยกกันอ่ะที่มันทำให้คนเข้ากันไม่ได้อ่ะ เลิก นักบุญเปโตรจึงมาใช้อำนาจสันตะปาปาครั้งแรกประกาศเลยว่าต่อไปนี้คนต่างชาติที่มาเชื่อศาสนายิวไม่ต้องถือธรรมเนียมยิวไม่ต้องอดกินเนื้อหมูไม่ต้องอดกินสัตว์โน่นนั่นนี่เยอะแยะไปหมด ให้เอาความเชื่อพระเยซูนี่แหละเป็นความรอดนั่นเลยทำให้พวกเราอ่ะ เนี่ยทุกวันนี้เราเลยกินได้ทุกอย่างไม่งั้นเราจะเหมือนอิสลามนะครับต้องอดกินโน่นกินนี่ยิวทุกวันนี้ก็ยังกินไม่ได้เหมือนกันไม่กินหมูเหมือนกันยิวอิสลามไม่กินหมูเหมือนกันเลยแต่นักบุญเปโตรเนี่ยใช้อำนาจตรงนี้เกิดจากไอ้ปัญหาความแตกแยกนี่แหละทำให้เกิดการแก้การแตกแยกถึงได้เกิดสิ่งที่เรียกว่าสังคายนา มันต้องมีการปฏิรูปเปลี่ยนใหม่นะครับต่อไป ในยอห์นเนี่ยพระเยซูพูดเลยว่าถ้าท่านมีความรักต่อกันคนจะรู้ว่าท่านเป็นศิษย์ของเรา พระเยซูบอกสัญลักษณ์ของศิษย์ของพระเยซูคือต้องรักกัน เห็นไหมครับเพราะอะไรเพราะพระองค์มาไถ่บาปแล้ว เมื่อเราไม่มีบาปบาปเป็นเหตุให้เกิดการเกลียดการแตกแยก เมื่อเชื่อในพระเยซูแล้วเนี่ยไอ้สิ่งนี้ต้องถูกกำจัดออกไปด้วยนะครับต่อมา ในยากอบบอกว่าผู้ที่สร้างสันติอันนี้เป็นจดหมายนักบุญยากอบก็คือเป็นช่วงหลังของพระเยซูแล้วเป็นช่วงอัครสาวกละ ผู้ที่สร้างสันติย่อมเป็นผู้ในสันติและจะเก็บเกี่ยวผลในความชอบธรรม คือเน้นการสันติสุขการอยู่ร่วมกัน มากขึ้นนะครับต่อ รูปสุดท้าย รูปนี้ ในเอเฟซัสบอกว่า เขียนยาวเลยนะคุณเปาโลเขียนยาวเลยเพราะว่าคริสตชน ทะเลาะกันตลอดแหละเรื่อยๆนะครับ ก็เลยต้องเขียนจดหมายมาบอกว่ารักกันเถอะนะครับท่านทั้งหลายจงอยู่ห่างไกลจากความขมขื่นความขัดข้องความโกรธการขู่ตะคอกการด่าแช่งกันตลอดจนความไม่ดีไม่งามทั้งหลายแต่จงมีจิตใจโอบอ้อมอารีมีเมตตาต่อกันให้อภัยกันดังที่พระเจ้าทรงให้อภัยแก่ท่านในองค์พระคริสต์เจ้าเถิด นั่นหมายความว่าในพระเยซูเราต้องไม่แตกแยกกันนะครับทีนี้เราก็บอกเฮ้ยคนเรามันจะไปเห็นเหมือนกันหมด คิดเหมือนกันหมด มันจะเป็นไปได้เหรอ ในโลกความเป็นจริงมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับแต่พระสันตะปาปาเนี่ยเพิ่งจะเทศนาเพิ่งจะเทศในมิสซานะครับตอนที่มอบปริอุมให้ พระสังฆราชฟรังซิสเซเวียวีระของเราอะครับ ในมิสซานั้นท่านเทศอย่างนี้สรุปเรื่อง หัวข้อการเทศว่าอย่างนี้คริสตชนคิดต่างกันได้เถียงกันได้ตำหนิกันได้แต่ต้องไม่แตกแยก ถ้าให้เปรียบเทียบง่ายที่สุดนะครับเราเห็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ ก็คือการแตกแยกนิกาย นะครับตอนสมัย มาร์ตินลูเทอร์อย่างเงี้ย ยุคนั้นน่ะทุกคนเนี่ย คิดต่างกันมองเห็นต่างกันแต่แทนที่จะมาหันหน้าคุยกัน หันหน้าหาทางเจรจาที่จะเข้าใจกันเพราะมาร์ตินลูเทอร์ไม่ได้อยากแยกนิกายด้วยตอนนั้นเขาแค่เห็นปัญหาในพระศาสนาจักรเขาเขียนว่า แต่ตอนนั้นพระศาสนจักรส่งพระคาร์ดินัลสายเหี่ยวไปสายแบบไปถึงต้องนอบนอบนะห้ามเงี้ยแล้วบอกว่ามาร์ตินลูเทอร์ไม่นอบนอบเขียนจดหมายส่งไปโรมนี่อย่างนี้ แทนที่จะส่งคนไปคุยกันให้รู้เรื่อง ตอนนั้นศาสนจักรประกาศตัดมาร์ตินลูเทอร์ออกจากพระศาสนจักรก่อน ตัดเขาออกก่อนแล้วพอออกเขาออกแล้วเนี่ยเขาถึงต้องหาจุดยืนเขาอ้าวงั้นจะทำยังไงดี พระศาสนาจักรตัดตัวออกไปแล้วอ่ะ ก็ต้องมาพึ่งว่าเอาพระคัมภีร์เอาอะไรต่างๆนักปฏิรูปคนอื่นมีนะครับยุคนั้นมีหลายคน นะครับ ก็เห็นก็อ้าวทำตาม <laughs> มันจริงๆแล้วนะมันเกิด movement ไม่ใช่แค่มาร์ตินลูเทอร์คนเดียว ไล่กันเป็น step เลยไล่เป็นโดมิโนเลยแตกแองกิกันแตกคาวินแตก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 เพราะว่า ยุคนั้นเนี่ย พระศาสนาจักรก็ยังไม่เรียนรู้ยังใช้วิธีเดิมๆใช้อำนาจนะครับแต่พอมายุคสมัยนี้เป็นยังไงเราเปลี่ยนละ พระสันตะปาปาจอห์นปอนที่2คนแรกเลยเริ่มเลยขอโทษในสิ่งต่างๆที่พระศาสนาจักรเคยทำผิดพลาด ตามมาถึงโป๊ปคนต่อๆมาพระสันตะปาปาเริ่มแล้วว่า มีการตั้งสัมมนกระทรวงเพื่อความสัมพันธ์ระหว่างนิกายทุกนิกายเป็นพี่น้องกันแต่ก่อนบอกว่านอกพระศาสนาจักรไม่มีความรอดพวกโปรเตสแตนต์ตกนรกหมดโปรเตสแตนต์บอกพวกคาทอลิกมันก็ตกนรกหมด ต่างก็ตกนรกกันหมดเลย สวรรค์อยู่คนละที่นะครับสวรรค์โปรเตสแตนต์ก็ที่นึงโปรเตสแตนต์คาทอลิกก็ที่นึงนะเชื่อพระเยซูทั้งคู่นะครับ ปรากฏว่าเปลี่ยนใหม่มุมมองเริ่มพัฒนาจากพระสันตะปาปาว่านี่เป็นพี่น้อง นี่เป็นพี่น้อง เอากลับมาคุยกันเริ่มเสวนาคุยกันเริ่มไปถึงจุดที่เรามีการชำระประวัติศาสตร์ ในยุคของพระสันตะปาปาเบเนดิกต์ ก็เริ่มมีละชำระประวัติศาสตร์ กับทางลูเทอแรนนะครับเริ่มกันใหม่ในยุคพระสันตะปาปาฟรังซิสก็ยิ่งชัดเจนว่าท่านเปิดกว้างไปหาทุกคนหมด ตอนมาเมืองไทยท่านก็ไปเยี่ยมพระสมเด็จพระสังฆราชของเราไปเข้าเฝ้า แล้วก็ตอนในงานต้อนรับของท่านเนี่ยศาสนาจารย์ของโปรเตสแตนต์เนี่ยนั่งกันเต็มเวทีเลย ทุกวันนี้เรา เรียนรู้ละว่า ทางแตกแยกไม่ใช่ทางออก โลกเนี่ย พระเจ้าเนี่ยสร้างเรามาเป็นหนึ่งเดียวตั้งแต่แรกบาปต่างหากที่ทำให้เราแตกแยกนะครับเพราะฉะนั้นในเมื่อเราเป็นลูกของพระ เราตีความกันใหม่แต่ในพระศาสนาคาทอลิกตีความใหม่กว้างมากอย่างที่ทราบกันถามพ่อได้ ตีความใหม่ละ นะครับประชากรของพระเจ้าตอนนี้กว้างออกไปมีความรอด แต่ก่อนความรอดนอกจากพระศาสนาจักรไม่มีเดี๋ยวนี้อาจจะมีก็ได้นะ ขึ้นมาอีกขยายความออกไปนะครับบอกทุกคนพระเจ้ามาเพื่อทุกคนไม่ใช่มาแค่เพื่อคาทอลิกคนเดียวซะหน่อยนะครับ เราเปิดกว้างแล้วเราก็ มุ่งสู่หนทางแท้จริงที่พระเจ้าสอนนะครับนั่นคือความเป็นหนึ่งเดียวกันและอย่าแตกแยก ถึงแม้ว่าบางทีเนี่ยคาทอลิกเราเองก็ยังมีความแตกแยกไม่เป็นไรมันเกิดขึ้นได้ครับที่เราคิดต่างกันแต่เราต้องพยายามเตือนตัวเองว่าเราต้องพยายามอย่าแตกแยกนะเพราะว่านั่นน่ะมันไม่ใช่ผลงานที่ดีของพระเจ้าและไม่ใช่สิ่งที่พระเยซูพยายามสอนเรามันเป็นผลจากความบาป ที่ตกทอดมาตั้งแต่แรกแหละ นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเอาชนะมันไม่ใช่ไปยอมแตกแยกง่ายๆนะครับเหมือนสมัยก่อนนะครับอ่ะครับวันนี้ก็ มีเท่านี้ขอบคุณนะครับขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับให้มีสันติสุขร่วมกันครับ